จักหน่อยก็ไป บัดห่าเพิ่นมาถามยายเพชรว่าสิพาไปมอบนาคนาคอิหยังเพิ่นว่าเพิ่นจั่งมาสอบผมใหม่
เออ
ผมเลยว่าสิไปบวชตัวแม่สิไปเอาบุญมาให้ว่านี่ เพิ่นจั่งอนุโมทนานำบั่งหั้น
สาธุ
ครับผมใครเพิ่นบ่ขัด
คันบอกไว้ก่อนย้านเลาวิ่งท่านะหลวงตาสิบ่ให้มาอีกหั้นนะ
ย้านเพิ่นบ่ให้มาคันบอกไว้เนิ่นเลยว่าสิไปขึ้นรถจั่งสิบอกโลดว่า
สรงน้ำเลาแล้วนะคะมื้อเลี้ยงหัวหมูแล้วก็สรงน้ำเอื้อยสรงน้ำแม่แล้วก็เลยอันนี้
สรงน้ำเพิ่นเลยบอกเพิ่น
อืม
สิไปบวชเพิ่นเพิ่นฟังไปสวดนะ
เออ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นยังบ่ทันเข้าใจอยู่
หนูเลยว่าไปถามลูกชายเจ้าเองไปไปเว้ากันแอวหนูว่าหนูเลยจูงแขนมาหานั่นน่ะให้เพิ่นเว้ากันเอานะหลวงตาหนูว่า
อืม
เข้าใจแล้วล่ะบาด
ไว้นั่งอยู่นี่บ่แม่นได้หลายนาคเลยบ่
ครับ
สิบกว่าแล้วครับ
ผมเห็นจานว่างอยู่นี่สี่จานครับตอนนั้นสิแม่นสี่หนักล่ะครับ
อืม
ไปเป็นสิบละบาดหลวงตา
แต่ตอนตอนแต่ตอนถ่ายวิดีโอพอดี
เอ่อ
ก็
เบิด
แต่มื้อเช้านี่สิบ
ห้องเที่ยงมาจั่งใดเนาะ
มามาจากบุญ
แปดเด้
ห้องเที่ยงมันสึกแล้วบ่
นฤกอีกมาจากบุญน
เที่ยงศึก
สึก
ฤกอีก
แต่ว่าสิมา
ก็สิมา
ค่ะ
มื้ออื่นนะ
อ๋อ
สาธุ
เที่ยงก็สิมื้ออื่น
ก็มามาจากบรรโศกอีก
เฮ้ย โอ้ยจำบ่ได้แล้วมันมีแต่ไปถ่าย
เช้าสิบแปดเนาะ
โอ้แต่เป็นบุญหลายนะหลวง
รูป
คัน
ตาเนาะ
คันสมมติว่าฮอดสามสิบก็แสดงว่าสามสิบปี
ครับ
แต่ว่าบ่ฮอดก็ บุญล้นฟ้าเลยหลวงตา
ครับผม
แรกๆหลวงตาว่าคันฮอดสิบก็คือสิดีคัก
ครับ
มีแต่เฮาแล้วจ้ะ
เกินแล้ว
พอเกินสิบมาคันได้สิบหกก็คือสิคัก
<laughs>
มันนี่เลยไปอีกได้สิบเก้าคือสิคัก
เออ
ขายวันเกิดหลวงตาเนาะ
ค่ะ
วันที่สิบเก้า มันนี่มันเลยบัดนี้
<laughs>
โอ้ยจะแม่นบุญคักหลวงตาแรกๆหลวงตาคือว่าสิเลิกพุ่นเด้ เพราะว่าโควิดคือสอดบ่หันสอดบ่นี่สอดในวัดในต่างๆ
ค่ะ
ขึ้นไปก็มาเรายิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เพราะเป็นโควิดก็ดี
<laughs>
บ่เป็นตาย้านอีหยัง ก็เลยเออเอาอยู่ไผอยู่มัน หลวงตาก็เลยว่าจังซี่
ลองเบิ่งดูว่าสิฮอดสามสิบอยู่เด้หลวงตา
ว่างั้นบางสามสี่มื้อแล้วก็แอวลั่นในหลวงตาว่านสิมาบ่ได้
อืม
จงเลยว่า
ย่างบ่ได้ค่ะ
ย่างก็บ่ได้แต่ว่าเลย อธิษฐานสู่ไปสู่มาเป็นจั่งบุญที่หลวงตาบัดมา
เออ
พอท่อนแถวนี้อุปสรรคหลายคักหลวงตา
ให้ออกเลย
อืม
อุปสรรคหลายคักสิได้บวชบ่น้อเจ้าหนูก็ลุ้นอยู่นั่นน่ะ
อันคันเว้าเนาะ แม่พุทธเจ้าก็มี
ค่ะ
เพิ่นว่ามาร คันคือถึงตรงนี้แหละบ่เป็นตาย้านมัน เพราะว่ามารมันมีอยู่ห้าโตบักใหญ่พุ่นน่ะมารพญามารนั่น
ครับ
หนึ่งกิเลสมาร บ่อยากไปบ่อยากบวช
ค่ะ
อันนี้หันคือตัวกิเลสมาร สองบัดนี้อยากบวชแล้วบัดนี้มันยังมีมารต่อไปขันธมาร คือพอสุนทรบอก
ค่ะ
ร่างกายเป็นมารเด้
ค่ะ
มันเป็นแต่สะอ่อนเด้ คำพูดใดสะอ่อนร่างกายแสดงว่า สะอ่อนมาร เห็นบ่ นั่งโยมมันก็เป็นทุกข์นะความหมายแล้วก็เฒ่าแก่เจ็บป่วยจนหอดมันตายแม่
ขันธมาร
บ่มันเหตุสร้างความทุกข์ให้เฮา
ค่ะ
นอกจากนั้นอภิสังขารมารมารคือตัวกรรมจัดสรรเลย บักขอตัวที่สี่บัดนี้เทวปุตตามาร เทวดามิจฉาทิฏฐิ มันจะพยายามกั้น บ่ให้คนสร้างความดี จะว่า โบราณเพิ่นยังว่าเสียดหยังกะ ว่าง่ายๆบ่อยากเว้าก่อนย่านม่าน คันที่ไปใส่เดียวก่อนเด้อฮอดมือก่อน คันอยู่ดีไม่แห้งก็สิไปนำก็เว้าจังซี่นะ
ค่ะ
เพื่อบ่ให้ม่านมัน มากวนหลาย สุดท้ายมันเอาหัวตายมัจจุมาร
มัจจุมาร
เอาจนตายเลย แต่ว่าคันเฮามีบุญมีกุศลแล้วมารมันก็บ่เก่ง
ค่ะ
จังซี่นะ เด้อ
เอาหมอบไป
เอาสาธุสาธุมาบัดนี้
สาธุสาธุอ่ะ
เนาะ
มอบกับผู้นี่ตัวเขาไปมอบไปบอกคุยบอกหลวงตาเพิ่น
ผู้เป็น
มายกมา
ยกเข้าไปไปบอกว่า
เอ อ
ผู้ใดมามอบให้หลวงตาเพิ่นสิครับ
สาธุสาธุ
ตาหลวงตา
หลวงตาแห่งแผ่เมตตาให้คู่มือคู่มืออีดีได้ พอจอยแม่กาด พอวางแม่ดวงจันทร์ พอสุนทรแม่เพชรพร้อมครอบครัวลูกๆหลานๆก็ว่าซั่นแหละ
ฉันขึ้นแล้วก็บอก
อ้าว
สาธุเด้อมื้อนี้อะ มามอบอันนี้ก็มอบนาคให้ไอ้มอบพระสุนทร ให้หลวงตาละเด้อค่ะมื้อนี้
สาธุ
อะไรในพระพุทธศาสนา ให้เป็นลูกเป็นหลานหลวงตา เออหลวงตาเป็นเมตตา
เอา เดี๋ยวเออเอาสาธุ
มามอบพอจอยค่ะ
เออ
มาอยู่นำหลวงตา <laughs> เป็นลูกหลวงตา
สาธุ
ตาก็เบิ่งเอาบัดนี้สาธุ
เออ
แล้วแต่หลวงตาจะเมตตาละบาดนี้
ตาเนี่ย
เอ อสาธุ
มอบพอวางด้วยค่ะ
เออ
มอบไปเลยบอกเขาว่าง
มอบให้เลย
ค่ะมอบให้เลยค่ะ
มอบไปเลยเนาะ
มอบเบิดตัวตัว
มอบเบิดโตค่ะเบิด
ค่ะ
เอ
โต
อเอาสาธุ
วัดตัววัดใจนี่แหละค่ะ
เอา
ป้ากันเลยได้หลวงตาบ่ให้มีหยังแล้วบ่ผูกพันแล้วนะบ่บ่ได้ห่วงหยังนำหนูแล้วหนูยกให้นี่แล้วให้เพิ่นไปสบายใจน่ะนะบ่ให้คิดหยังนำหนูบ่ให้ยากธุรกิจก็ได้หนูรับบ่หมดทุกอย่าง
เออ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  สาธุสาธุ เออ
จ้า
สาธุพร้อมกันเบื้องบัดนี้ทั้งนาคทั้งหยังบัดนี้
สาธุ นิพพานะปัจจโย
เอวังโหตุเอวังโหตุเอวังโหตุ ความปรารถนาที่ตั้งไว้แล้วอย่างนี้จงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จโดยเร็วพลันอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวัสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลัง
สาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ
เออ เอาสำนีสะก่อนเนาะ
ผม
ก็เพิ่นกลับเพิ่นได้นะ
แต่ว่า อันเมื่อบวชท่าน หลวงตาอยากให้นาคทุกคนทุกคนใส่บาตร เพราะมันเป็นวันพระพร้อมที่บิณฑบาตอยู่ในวัดนี่นะ
ครับผม
ค่ะ
หกโมงครึ่งละบินเลย
ค่ะ
จังสินะ วันที่เจ็ดโอ้ยวันที่สิบเจ็ดก็บิณฑบาตอีกสิใส่บาตรพระใหม่ หลวงตาก็สิใส่
ค่ะ
หลวงตาครับมันปลงผมนี่ปลงช่วงเวลาใดเนาะครับ
มื้ออื่นเช้า
ประมาณประมาณชั่วโมงครับ
จักโมงค่ะหลวงตา
อืมประมาณหกโมงนี่แหละนะ
เพราะว่า
พระครูสิริ
ตอนพระครูสิริตอนแรกน่ะผมมัน ข่าวเพิ่นว่าให้มา เป็นพ่อให้แหน่เด้อหาขอขมานาหลวงตา
อืม
เพิ่นเลยว่าเจ้าคุณชอบเพิ่นก็โทรมาหาว่า วันที่สิบหกเพิ่นก็มีงานคือกัน เพิ่นว่าหลวงตาก็บ่ได้ไปแล้วคันพระครูบ่ไปมันสิเงียบโพดว่าซั่น
เออ
เพิ่นเลยว่าอยากให้พระครูไปให้แหน่เพิ่นว่าเลยพระครูเลยว่าคันซั่นมันนัดลูกศิษย์ลูกหาไว้แล้วเพิ่นเลยว่า คันซั่นพระครูสิไปปลงผมให้เด้อเพิ่นว่านะถามหลวงตาให้แหน่ว่าปลงเวลาใดว่าซั่นเพิ่นว่า
มื้ออื่น หกโมงก่อนฉันนิมนต์เพิ่นมาฉันพี่โลน
ครับผม
อ๋อนิมนต์มานิมนต์พระครูสิริมาฉันข้าวฉันก่อนนี้เนาะค่ะหลวงตาสาธุ
อืม นั่นแหละ
ครับผม
สาธุของหลวงตานิมนต์ก็
หลวงหลวงตาแล้วเว้าจังซี่นะ พระเจ้าคุณเพิ่นก็เว้าอยู่ว่าอยากให้หลวงตามาวันที่สิบหก
ครับ
สิบเจ็ดจะมาสรงน้ำหลวงตาอยู่นี่
ค่ะ
อันที่เหตุกันนั่นนะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าหลวงตาว่าปีนี้เป็นปี ครั้งแรกและครั้งสุดท้าย ที่มีวันที่สิบหก พอมันมีพิธีหลายพิธีจังหน่อย
ค่ะ
อย่างสมมติว่าบวชนาคในเฉลิมฉลองสามสิบปีของวัด
ค่ะ
จังที่นะ แล้วก็ พระพุทธรูปทั้งเบิดบัดนี้ เมื่ออื่นอัญเชิญลงมาทั้งเบิดองค์เล็กองค์น้อยพุทธมา ก็เอามา ถวายแล้วก็สมโภชยามมื้อแลงมื้อวันที่หก บวชนาคแล้วนั่นนะ ก็พอดีพระใหม่ก็นั่งไพ่เมตตาพระหลวงตามันจะเป็นบุญอีหลีอยู่
ครับผม
แล้วก็ อันประมาณสิบ ไอ้ประมาณสี่ทุ่มสิบเก้านาทียังสาสุดก็แล้ว อันสมโภชนั่น วันนี้ตื่นเช้าขึ้นมาวันที่เจ็ด กับ หกโมงครึ่งกับบิณฑบาตอีกวันนี้ใส่บาตรพระใหม่ เมื่อใส่บาตรพระใหม่เรียบร้อยแล้วก็ไปฉันเช้าแล้วก็ ลงไปทำบุญณปราสาทธรรมสังเวช บัดนี้แล้วฮะแล้วขึ้นมาถวายสังฆทานเพล ฉันเพลแล้วญาติโยมรับประทานอาหาร เรียบร้อยแล้วก็ มาสู่ หน้าโบสถ์บัดนี้ พอมันปีนี้แล้วก็ <coughs> ถวายเจดีย์ทราย ถวายต้นบุญ ที่เพิ่นเป็นเจ้าภาพอันเหล้าสแตนเลสกันตกน้ำมันนะ
ค่ะค่ะสาธุ
แล้วก็หลวงตาก็สิตั้งต้นไว้ห้าแสนต้นย่างใหญ่ข้างทั้งที่เหนือ
ครับผม
ค่ะ
เอาไว้สร้างโรงพยาบาล แล้วก็ทั้งฝั่งซ้ายมือต้นย่างก็สามแสน กระเทศบุญไปทั้งวัดใหม่สันติสุข เป็นเจ้าภาพอาคารรับรองพระเถระ จังทีนะ
ครับผม
ถวายเจดีย์ทรายอย่างต่างๆเรียบร้อยแล้วก็ให้พรแล้วก็สรงน้ำพระพุทธรูปทั้งหมดแล้วก็อัญเชิญขึ้นหอพระไตรรัตน์ มีพระแก้วมรกตสันติสุขเป็นต้นนะ ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายคือเอาขึ้นแล้วบ่เอาลงมาจังที่นะความหมายหัน คือประดิษฐานแล้วก็คือจบเอาไว้สักการะบูชาอยู่ทางเทิงเบิด เพราะฉะนั้นก็เลยบอกอันหัน กับเจ้าคุณชอบมันมีปีมีปีเดียวนี่แหละว่าซั่นส่วนปีต่อไปก็จะพาพระเจ้าพระสงฆ์แน่ส่วนหนึ่งไป ร่วมบุญ สรงน้ำพระเดชพระคุณหลวงพ่อวันที่สิบหกจังซี่นะ
ครับผม
สิบเจ็ดก็มาทางนี้จังซี่นะ
ค่ะค่ะ
ความหมายนี่เดี๋ยวก็เลยบอกมันฟัง
อืม
<laughs> เข้าใจเนาะ
มื้ออื่นมนต์พระครูเพิ่นมาฉันข้าวพี่เลย
เออนี่มันมันฉันเศร้าพี่โรด
ครับแจ้งเพิ่นนะครับ
โทรบอกโลด โทรบอกเพิ่นโลด
อ่า
เออ อันมาปลงผมนั่นกับพ่อมืออื่นเป็นวันปลงพอดีจะไม่แม่นถือบุญครับ
ครับ
ผมนาคผมพระผมแม่ชี <laughs> ผมน้ำขันเบิดเลย
อืม
จังสินะมืออื่นนั่น ไว้มือฮื้อเนาะ ไว้มืออื่นแม่นละมืออื่น
อืม
จังสินะ
เป็นสิบห้า
อืม
อ่าพอดี
จะว่าผู้ใดมากกับบ่ทันได้จะเฝ้าปลงบ่ซั่นละบ่
อ๋อ
ส่วนนาคโจงกับไข่แน่อยู่หลวงตาเบิ่งก็ดี
แม่เพิ่นแฮ่งว่าอยู่โดนหลายเริ่มสิบอกแบกแล้วเด้เริ่มสิบอกแบกแม่เพิ่นก็แฮ่งชอบใจบ่ดีย้านลูก
อยากเป็น
อันย้านลูกเป็นอีกนะ
คุ้มไว้คุ้มเอา
น่าได้บวชแท้น่าได้บวชแท้อยู่ลูก
คุ้มเอานะเบิ่งซอยกันเอาเบิ่ง
ดูเบิ่งเอาเพราะว่ามันของจั่งซี้เนาะมันแฮ่งรับมันมันหัวเลี้ยวหัวต่อกำลังอยู่ช่วงอันนี้
แม่น
ก็เบิ่งแล้วก็ ขยันดีอยู่
ค่ะ
เบิ่งแล้ว เป็นตารู้ตนอยู่นะ จะว่าเป็นจังได๋บ่คือขึ้นไปให้ให้ไปหาหลวงตาอยู่เทิงหอแก้วแหม ให้อีหลีเด้ พอกราบวับๆแล้วโลด พอพ้นบันไดอันหัน ทั้งเว้าทั้งไห้เฮ็ดจังไดครับผมอยากเลิกเฮ็ดจังไดครับผมอยากเศร้าเฮ็ดจังไดครับจังซั่นจังซี่เราผมมาหาหลวงตาเพิ่นว่า จังซี่นะคือบอกมันฟังนะ
ค่ะ
ก็เลยมันขยันดีอยู่ ตีสามนี่เตรียมลุกเลยเนี่ย พอมอมอยู่หันเพิ่นพายให้ลุก
หอมบวน
เออมอมอ้วนหัน ตีสามครึ่งกันย่างพี่มาพี่โหลดล้านถ้ำโหลด บ่ได้ปลูกเด้ หลวงตาว่าเออก็เป็นบุญเติบอยู่ หลวงตา <laughs> จังซี่นะเนาะเอาสำนีก่อนเนาะ
ครับครับ
สาธุสาธุ
เอาไปเฮ็ดหยังซอยสีแดงจะเบิ่งสีแดง
ข้างหลังด้านเก่าบ่ ครับ
โบสถ์ละเฮาจักเกิดกินเฮา
อันใบบัวหนูได้มาอยู่ได้สามสิบใบมื้ออื่นเพิ่นมาเตรียมดอกบัวหนูก็ได้อยู่
กินเก่าเฮา เออมื้ออื่นมาเสริม
เพิ่น
ร้อยก็จะมาแต่เช้าอยู่มั้ง
เพิ่นเพิ่นสิ
อยากมา
บ่ทันได้เขียนอันใบสมัครได้เดี๋ยวนี้จังว่าถาอันให้มันแล้วเบิดจักหน่อย
มีหยัง
ครับผม
มีมีหน้าใหญ่ดิใหญ่ดี
อะ
ร้อยสี่สิบกิโล
ร้อยห้าสิบปลาย
ร้อยห้าสิบห้าสิบกว่านะครับ
โอ้ใหญ่กว่าหมู่นะ
ใหญ่กว่า
เพราะมันบ่
ใหญ่กว่าหมู่
หาได้สั่งตัดไป
หลวงตาครับพิธีการวันที่วันที่สิบหก อ่าบวชแนวใดครับ
เอาเว้ามันฟังเลยเด้
เวลา
บ่ยาก
เพราะว่าลางเทื่อลางเทื่ออาจสินิมนต์หลวงพ่อมุกมามาเป็นพ่อจังซี่นะครับ นะเพิ่นว่าง
ถ้าช่วงขอขมาประมาณสามโมงเช้า
สามโมงเช้าเพิ่นขอเข้ามา
พอสามโมงเช้าเขาขอขมาแล้วเขาก็ขึ้นบวชเณร
หลวงพ่อหลวงพ่อพระครูวัดคำไสทองครับ
เออ
ที่เพิ่นอยู่นะครับ
ว่ามันพิธีหลายอย่างอยู่
จังว่าให้เพิ่น
คันเพิ่นเมตตามากก็ดีหลายเด้อ
เพราะว่า พรรษาเพิ่นห้าสิบครับ
ฮะ
ภาษาพรรษาเพิ่นห้าสิบครับ
เออนั่นแหละว่าเป็นหยัง
จังว่า
มามา มาอนุโมทนาบุญนำบ่เป็นหยัง เด้อ
ครับผมก็ยังว่ากันผมฮู้แล้วผมก็ยังสิบอกรายละเอียดเพิ่นนะครับคันเพิ่นมาได้
โทรหาผมมองเห็น
เออ บอกว่ามาร่วมบุญ
ครับ
เด้อ
เดี๋ยวไปปรงผมให้
สาธุสาธุ
ว่าจะ
<laughs> อืม <laughs> เอา ไม่หยังบัดนี้
ขาขาก็เป็นใจหลวงตา